มองท้องฟ้าสิคะ บางครั้งมืดครึ้ม เมฆหมอกปกคลุมหนาทึบ บางคราวพยับฝนแผ่กระจายกั้นฟ้าใสไว้ แต่จะเป็นเช่นนี้กี่ครั้งกี่ครั้ง ธรรมชาติของท้องฟ้าที่แท้ ก็คงความสดชื่นแจ่มใส ไร้ร่องรอยชั่วนิรันดร์ ลองมองฟ้าสะอาดหลังพายุฝนสิคะ จะเห็นความยิ่งใหญ่ของท้องฟ้า แม้จะมีเมฆหมอกผ่านเข้ามาสักกี่ครั้ง ท้องฟ้าก็ไม่เคยเก็บอะไรไว้ให้เป็นราคี ใจของเราก็ไม่ต่างอะไรกับท้องฟ้านะคะ อย่าเก็บเมฆหมอกของความทุกข์ไว้เลย เพราะธรรมชาติของใจที่แท้ สดชื่น แจ่มใส ไร้ร่องรอยจริงๆค่ะดวงอาทิตย์ให้ความอบอุ่นและพลังงานจำนวนมหาศาล ให้แสงสว่างแก่โลก จึงให้ความเห็นที่ตรงกับความเป็นจริง ถ้าโลกนี้มืดมิด เราคงแยกไม่ถูกว่าข้าวของสิ่งใดรูปร่างเป็นอย่างไรกันแน่ เปรียบไปก็เหมือนชีวิตของคนเรา ถ้าชีวิตใดไร้ดวงตะวันภายใน ชีวิตนั้นย่อมตกอยู่ในความมืด ไร้ชีวิตชีวาขาดพลังขับเคลื่อน จะทำอะไรก็คงดำรงชีวิตไปแบบล้าๆ ที่สำคัญก็คือ ย่อมเห็นอะไรไม่ตรงกับความเป็นจริง ทำผิดผิดถูกถูกร่ำไป สร้างดวงตะวันในดวงใจเสียตั้งแต่บัดนี้ เพื่อให้สิ่งที่ถูกที่ควรบังเกิดขึ้นในใจของเราเมื่อใดที่คุณรู้สึกตระหนี่ไม่อยากให้ เพราะเสียดาย หรือคิดว่าตัวเองยังมีไม่พอ จะไปให้อะไรแก่ใครได้ ลองแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสิคะ ท้องฟ้ากว้างนี้เป็นผู้ให้ตลอดกาล ฟ้าให้ฝน ให้แดด ให้หยาดน้ำค้างแสนชุ่มฉ่ำใจ ฟ้าจึงให้แก่ทุกชีวิต ทุกฤดูกาล หมั่นมองท้องฟ้านี้เสมอๆใจคุณจะกว้างขึ้น ใหญ่ขึ้น อย่างห้วงฟ้านั้น น้ำฝนเปรียบเสมือนน้ำทิพย์จากฟากฟ้า กว่าจะโปรยปลายถึงพื้นพระสุธา เม็ดฝนใสเย็น ก็ผ่านม่านหมอกเมฆครึ้มและฟ้ากว้าง น้ำฝนจึงเย็นฉ่ำ ชุ่มชื่นกว่าน้ำประปามากนัก ลองสังเกตดูต้นไม้หลังสายฝนโปรยปลาย ใบไม้และช่อใบ ชุ่มฉ่ำเขียวขจี สีสดกว่ารดด้วยน้ำประปา น้ำฝนจึงมีมนต์ขลัง เพราะเป็นพลังจากธรรมชาติ ลองสัมผัสสายฝน และเก็บความรู้สึกเย็นเยียบไว้ในก้นบึ้งแห่งใจ ให้ใจนี้ใสเย็น เป็นพิเศษเช่นสายฝน